สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ
ถูกต้อง
เช้านี้เราสองคนกำลังนั่งรถไฟไปลอนดอน
ครับ
First stop
ครับ
ไปนิวคาสเซิลก่อนแล้วก็ไป ต่อ
First first stop Prada.
เออ
Then Metro Centre.
ไฟที่เรานั่งรถไฟไม่ใช่รถไฟด่วนนะเลยจอดหลายที่
I girls.
ต่อไปลงที่นิวคาสเซิลแล้วก็ไปต่อจากนิวคาสเซิลไปลอนดอน
ใช่ครับ
ไป Are you ready?
As ready as I'll ever be.
ตอนแรกนะคะเราสองคน plan ว่าจะขับรถลงไปเราคุยกับลูกชายกับลูกสะใภ้เรียบร้อยแล้วว่าจะขอไปพักด้วยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีนี้เราคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขามีลูกสาวอยู่ที่ลอนดอนเวลาเขาลงไปหาลูกสาวเขาเขาจะแบบชอบนั่งรถไฟไปมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอกับฮิวก็เลยลองลองประเมินทางเลือก เราสองคนมานั่งนึกถึงตอนที่รถติดอยู่ที่ถนน เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะมันเป็นถนนมอเตอร์เวย์รอบนอกของลอนดอนนี่แหละ ก็เลยเออเราลองนั่งรถไฟกันดีไหมเพราะว่าเคนเพื่อนบ้านเราก็มีแต่นั่งรถไฟไปอะไรเงี้ยลองดูดีว่ามันจะเป็นยังไงจะเหนื่อยจะแบบยุ่งยากอะไรยังไงไหมเพราะเรายังไม่เคยนั่งรถไฟเนาะ จาก ที่เราอยู่ต่างจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยแล้วก็เข้าไปในเมืองใหญ่อย่างลอนดอนอย่างเงี้ย เราก็เลยลองดูค่ะเพื่อนๆค่าตั๋วนะคะฮิวก็จะได้ลดเพราะฮิวมีบัตรผู้สูงอายุส่วนโอก็จ่ายเต็มราคาค่ะ Make your face like you're waiting. Not like ting tong like waiting. ถึงแล้วนี่นะคะโรงแรมที่เราพักในลอนดอน เข้ามาก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ก็ กับ shower ค่ะ โรงแรมชื่อ Park International พอดีว่าโออ่านในรีวิวสไป ยู เค เขาบอกว่าอันนี้ใกล้ แล้วก็เป็นโรงแรมที่มีผู้หญิงไทยทำงานอยู่เยอะ เมื่อกี้นี่โอกำลังเช็คอินก็มีผู้หญิงไทยนั่งอยู่ที่โซฟา เป็นแขกมาพักค่ะ กำลังสั่งผัดไทย <laughs> เรามาถึงประมาณหกโมงสี่สิบนี่ หน้าต้องใส่หน้ากากบน บนรถไฟตลอดเวลาค่ะ <laughs> หน้าเป็นรอยหน้ากาก นี่ฮิวกำลังหาที่ไปดินเนอร์ค่ะ
ทอดมันปลา
ทอดมันปลา yes
And then you wanted to, I've forgotten the second one you wanted.
พัน you want พะแนงไก่
Yeah, no, but you said something else before that. One other starter type.
And the fried corn thing ไง
Yeah, what's that?
ข้าวโพดทอด
Saw him the other day in Deliberately.
Right, well, this is dry.
When you fry something.
Fry. I dry it. Fry it.
But I think some of it has to be dried. Like shrimp or fish, so they have to dry it first.
It's like processed. No, it's like a paste.
อร่อยไหม
Fry it.
All right.
Or even sometimes people like um steam. Our dinner time will be weird.
พะแนงไก่แล้วก็
But you should eat something. Cuz I don't think you're.
ผัดปลาหมึก อาหารอร่อยใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้ชื่อร้าน Thai Taste นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยค่ะ โรงแรมที่โอพักอีกครั้งนะคะ ชื่อโรงแรม Park International อันนี้คือหน้าตาอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ไลน์นะคะ ตักเองค่ะ ส่วนเมื่อคืนนี้นอนเป็นยังไงบ้าง จากเรามาจากบ้านนอกเนาะ จากความเงียบๆ พอเรามานอนโรงแรมที่มันอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยก็โอมีปัญหานิดนึงในการนอนนะเพื่อนๆ จากโรงแรมที่เราพักนะคะ เดินไปไทยแอมบาสซี่แค่ประมาณ สิบ นาทีอะเพื่อนๆ ใกล้มากเลย แล้วโอก็เจอเพื่อนที่เขาอยู่สกอตแลนด์เนาะ เขาก็มาแบบว่านอนค้างคืนบนรถไฟอะค่ะ แล้วก็มาเช้าที่ลอนดอน แล้วเขาก็ทำพาสปอร์ตทำอะไรเสร็จ เขาก็นั่งรถไฟกลับวันนั้นเลยค่ะ พอรถไฟออกอีกทีหนึ่งตอนห้าทุ่มค่ะเพื่อนๆ โอว่าอุ้ยดีจังเลยอะ ไม่ต้องเสียค่าโรงแรมเหมือนโอเลยอะ ภารกิจมาทำพาสปอร์ตของโอ ขลุกขลักนิดนึง พอดีว่าตอนที่โอจะย้ายมาอยู่อังกฤษเนาะ โอย้ายทะเบียนบ้านตัวเองไปอยู่บ้านที่อุบลกับแม่ แล้วทีนี้ โอไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนอัปเดตที่อยู่ใหม่ตาม ทะเบียนบ้าน ทีนี้พอโอไปเอาบัตรประชาชนไปยื่นขอทำพาสปอร์ตเนาะ ที่อยู่มันไม่ตรงกันไง ที่อยู่หน้าบัตรกับที่อยู่บัตรประชาชนที่ที่บอกเขาอะเนาะ ก็เลยต้องทำบัตรประชาชนใหม่ ถึงจะได้ทำพาสปอร์ต จากที่แบบว่าตั้งใจว่าจะทำแค่ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเนาะ เพราะว่าอยู่ที่นั่นเราจอง book ไปตามคิวก็จริงแต่ถึงเวลาปุ๊บใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ โอก็เลย กลายเป็นว่าจากที่จะทำแค่ ยี่สิบ นาที กลายเป็นแบบ ชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นเคสเดียวกันกับโออะเยอะมากที่แบบว่าตั้งใจมาทำพาสปอร์ตแต่ว่าต้องทำบัตรประชาชนด้วย เฮ้ย สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เพื่อมาดูว่าต่อพาสปอร์ตไทยในลอนดอนทำยังไงบ้างนะคะ เอกสารที่เตรียมไปก็จะมีใบคำร้องเนี่ยค่ะ แบบฟอร์มที่หนึ่งเนาะ มีหลายคนเลยที่ปริ้นแบบฟอร์มผิดนะคะ วิธีดูว่าแบบฟอร์มที่ถูกต้องคือยังไง ให้เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะ ดูตรงที่เขาให้กากบาทข้อความที่ท่านมีความประสงค์อะค่ะ ก็คือมีความประสงค์ให้ทางสถานทูตนะคะ ส่งพาสปอร์ตกลับทางไปรษณีย์ โดยที่เราต้องเป็นคนเตรียมซองที่เป็นซอง Special Delivery น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบฟอร์มอื่นมันจะเป็นแบบว่าทางเราต้องจ่าย แปด ปอนด์ให้กับสถานทูตในการส่งเอกสารกลับเนาะ แต่ทีนี้อันใหม่แบบฟอร์มใหม่ก็คือเราต้องเป็นคนเตรียมซองมาจากที่บ้านเองนะคะเพื่อนๆ หน้าตาของซอง Special Delivery ก็ เป็นซองสีเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสแตมป์เป็นรูปควีนอังกฤษอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นซองที่แบบว่าสามารถใส่ของได้น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมขึ้นไปในการส่ง แล้วก็มันไม่มีกำหนดเวลาวันที่ต้องส่งภายในวันไหนค่ะ ก็มีบางคนที่เขาเอาซองมาผิดนะคะ ก็คือเป็นเหมือนซองน้ำตาล แล้วก็ไปให้ทางไปรษณีย์ประทับตาให้ แล้วก็มี tracking ให้ แต่มันจะมีวันกำหนดส่งอะค่ะ แต่ถ้าเป็นซอง Special Delivery แบบนี้มันจะไม่มีวันกำหนดส่งค่ะ อันนี้เป็นซองรูปแบบที่ทางสถานทูตเขาให้ใช้ได้นะคะ นอกจากแบบฟอร์มแบบที่หนึ่งอันนั้นแล้วนะคะ ก็มีซอง Special Delivery อันนี้ แล้วก็มีพาสปอร์ตตัวเดิมตัวจริงที่เราจะหมดอายุ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ไปยื่น สำหรับคนที่เขามีปัญหาที่จะต้องถ่ายบัตรใหม่ก็คือ คนที่ไม่มีบัตรประชาชนตัวจริงมายื่นให้ดู มีหลายคนที่เป็นอย่างนั้นนะคะ คือเขาเอามาแค่สำเนาอะไรเงี้ย เขาก็เลยต้องถ่ายบัตรใหม่ ส่วนของโอก็คือที่อยู่หน้าบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านไม่ตรง แถมโอไม่มีทะเบียนบ้านมาด้วย โอคิดว่าต่อให้มีทะเบียนบ้านมายังไงเขาก็ไล่ให้โอถ่ายบัตรประชาชนใหม่ค่ะเพื่อนๆ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบัตรประชาชนใหม่ บัตรประชาชนโออันเก่ามันจะหมดอีกสองปีข้างหน้า ไม่งั้นโอก็ต้องมาลอนดอนอีกค่ะเพื่อนๆ ก็ดีเหมือนกันโอก็เลยได้บัตรประชาชนใหม่แล้วก็มีอายุต่อไปอีกสิบปี สบายไปเลย เราตั้งใจจะมาดู
Oh.
Science Museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าเราจองตั๋วทางออนไลน์แล้วพอมาถึงข้างหน้าประตูมันปิดมันล็อก มันเข้าไม่ได้ ไม่รู้มันปิดหรือเปล่าวันนี้
No, Science Museum is for tomorrow. They must be shut today.
เนี่ยบางทีมันอาจจะปิดวันอังคาร แต่ but but the front it didn't say it closed every Tuesday.
No, it doesn't.
อด เราก็เลยเปลี่ยนแผนไป National Museum แทน Did you book the National Museum?
National Science. Um, yes.
Are we going there or we go to somewhere else?
No, we're going to the natural. It's the Natural History Museum.
National History Museum.
No, natural, natural history.
Natural
Yes,
History Museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ
yes.
ไปดูกันว่าเราจะได้เข้ากันไหมนะเพื่อนๆ เที่ยวแบบคนแก่ก็จะเที่ยวประมาณนี้แหละ คือเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เข้าไปข้างในมันผิดคาดแฮะเพื่อนๆ มีคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แบบทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ อยู่ข้างในนี้กว้างมากเลย มีที่ให้ดูเยอะมาก โซนแรกๆที่โอไปดูนะจะเป็นโซนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์เนาะ โอไม่ได้ถ่ายมากลัวเขาไม่ให้ถ่ายโหคนเริ่มตั้งกล้องถ่ายก็เลยอ่ะถ่ายได้นี่นะ โอก็เลยเริ่มมาถ่ายตรงบริเวณที่เป็นโซนพวกหินพวกฟอสซิลตรงนี้ค่ะ โอชอบดูอะไรพวกหินพวกการทับถมจนเป็นแร่ธรรมชาติเงี้ย ชอบมากเลย หินฟอสซิลนี้ใหญ่มากเลยจนเราต้องให้ฮิวไปยืนข้างๆ จะได้รู้ว่าสเกลมันใหญ่ขนาดไหน อันนี้คือนกโดโด้นะคะเพื่อนๆ เป็นนกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็เป็นโซน ที่เป็นซากกระดูกของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนาะ ก็ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงโซนที่เป็น ซากของไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้เป็นสัตว์โอคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์น้ำนะโอก็ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆโอก็เดินดูแบบไม่ค่อยได้อ่านด้วย <laughs> เป็นคนขี้เกียจอ่าน คืออ่านแค่บางตัวก็ไม่ได้อ่านมาหมดค่ะเพื่อนๆ โอชอบ การที่แบบเขาแบบ ขุดไปขุดไปเก็บสะสมมาแล้วก็เอามาประกอบเป็นรูปร่างให้เราได้ดูเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นซากของปลาวาฬนะคะ blue whale ค่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนก็จะมีจำนวนเยอะค่ะเพื่อนๆประมาณ สามแสนห้าหมื่น แต่เดี๋ยวนี้เหลือประมาณแค่ สี่ร้อย กว่าๆเอง เพราะว่าเขาถูกล่าเอาเนื้อไปกินแล้วก็เอาไขมันไปทำ oil พวกน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ก็เดินดูรอบๆเพื่อนมันใหญ่มาก เดินดูกันจนเหนื่อยก็แวะกินแซนด์วิชแวะดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ไปเดินกันต่อค่ะ ก็มาเดินชมสถาปัตยกรรมตึกของเขาอ่ะสวยมากเพื่อนๆ We come and buy souvenir for Ken.
I bet that's not all.
เราแวะกันไปที่ห้างแฮร์รอดค่ะเพื่อนๆ นี่ภายในห้างแฮร์รอดนะคะเพื่อนๆ เดินๆก็จะตัวลีบนิดนึง เพราะว่า ของทุกอย่างในนี้มันแพง มัน high-end เนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็ในการออกแบบ floor plan ของเขานะคะเพื่อนๆ โอ้โห ทุกอย่างคือมันไม่ได้เรียง
Biscuit.
มันเรียงยังไงไม่รู้ มันทำให้เราแบบว่า ต้องเดินผ่านทุกชั้นทุกแผนก กว่าโอจะเดินเข้ามาดูในเค้กอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพื่อนๆ โอต้องเดินผ่านกระเป๋าแบรนด์เนม น้ำหอมอะไรเงี้ยกับเครื่องสำอางแพงๆ แล้วก็รู้สึกแบบหืมอยากได้แต่ไม่มีตังค์ เค้กน่ากินมาก สรุปโอกับฮิวได้คุกกี้ให้กับเคนนะคะ ส่วนโอกับฮิวก็ได้เป็น fruit cake ค่ะ เราสองคนเป็นคนชอบกิน fruit cake ถ้าอยู่เมืองไทยจะชอบไปซื้อที่โรงแรมโอเรียนเต็ลค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ขายที่เอ็มโพเรียมมั้งถ้าโอจำไม่ผิด หรือสยามพารากอนนี่แหละโอจำไม่ได้ คือมันเป็น fruit cake ที่อร่อยมากของโรงแรมโอเรียนเต็ลเนาะ ส่วนของห้างแฮร์รอดนี้ยังไม่รู้ต้องลองชิมค่ะ นี่คือย่านคนรวยที่อยู่ในลอนดอนบ้านคนรวย ราคาแพงมาก โอ้ บ้านหลังนี้สวยมาก ย่านนี้เป็นย่านเคนซิงตันนะคะเพื่อนๆ เราสองคนกำลังจะเดินไปที่สวนเคนซิงตันการ์เด้นซึ่งอยู่ติดกับไฮพาร์คค่ะเพื่อนๆ ย่านนี้เป็นย่านคนรวยอยู่ค่ะเพื่อนๆ คือถึงแม้ในบ้านจะไม่มีที่จอดรถเขาก็จอดริมถนนนะคะ แล้วรถที่จอดนะ ทั้งพอร์ชทั้งแลมโบกินีคือโอไม่ได้ถ่ายมานะ เพราะว่าเขาก็เดินวนๆเวียนๆแถวนั้นนะ คนที่เป็นบ้านบางบ้านเนาะเขาก็อยู่ในบ้านไง เดี๋ยวเขามองออกมาตาเขียวปัดมาถ่ายหน้าบ้านเขาถ่ายรถเขาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยถ่ายมาได้เท่านี้แหละ ให้ดูบรรยากาศบ้านคนรวยเขาอยู่กันยังไงในเมืองลอนดอน อันนี้ดินเนอร์กันที่ park นะคะ ซูชิ ดินเนอร์กันแบบง่ายๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปกินอาหารไทยแล้ว กระเป๋าฉีกค่ะ <laughs> ซูชิโร อืม
Where did this sushi come from, oh?
ฮาร์วาร์ด
Mm.
อืม
Mm.
เคยอยู่มีไลฟ์สไตล์แบบไหนมันก็จะชินแบบนั้นเนาะ คนในเมืองใหญ่เขาก็ก็จะชินกับ city life ไลฟ์สไตล์แบบในเมืองอะเนาะ ส่วนเราเคยอยู่แบบชนบทบ้านนอก เราก็จะชินกับไลฟ์สไตล์แบบนั้นมากกว่า แล้วเราก็ไปเดินผ่านบ้านแถบคนรวยเนาะ เราก็สงสัยว่าราคาบ้านประมาณเท่าไหร่ โอ้โห เป็นล้านอะเพื่อนๆ เป็นล้านปอนด์ แต่ว่าเขาจ่ายค่าภาษีบำรุงท้องถิ่นถูกกว่าเราอีกอะ ถูกกว่าเราครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากปิกนิกดินเนอร์ที่สวนสาธารณะ ก็มาต่อที่ร้านอาหารไทยร้านเดิม <laughs> กินผัดซีอิ๊วกับผัดไทย
Got my Thai, uh, my Thai wine.
ไทยไวมั่ว <laughs> วันนี้เรามาทานอาหารจานเดียวนะคะ ผัดซีอิ๊วหมูกับผัดไทยไก่ Bon appétit หิว
Thank you.
ทิกิ
Baby, I said, please don't do it again.
ทิกิ ได้ยินเสียงโอตาลุกวาวเลย เออ คิดถึงอ่ะทิกิ มามีคิดถึง She look at the camera.
That's where the noise is coming from.
อืม โอ้ชิกิ
อาหารเช้าวันนี้ตักเหมือนเดิมเลย หิวก็ตักเหมือนเดิม ค่าห้องไม่รวมอาหารเช้านะคะ ที่นี่อาหารเช้าจ่ายเพิ่มอีกคนละสิบปอนด์
Better at home. Cheaper at home.
<laughs> คิดถึงนางงาม เช็คที่นางงามทำอะไร ทิกิตื่นแล้ว ทิกิตอนนี้ชอบนอนบนโซฟานี้มากเลย นอนทั้งคืนทั้งวัน ทิกิคงนั่งคิดไปไหนเนาะพ่อกับแม่
นี่คือบรรยากาศภายในรถไฟใต้ดินของอังกฤษนะคะ ก็จะบังคับ โอ้ว่าบังคับไหม ก็เป็นบังคับแล้วแหละ ให้คนยังใส่หน้ากากอยู่ในรถไฟใต้ดินนะคะ ก็มีบ้างบางคนที่ไม่ใส่อะค่ะเพื่อนๆ คือเรียกว่าบังคับไหม คงจะเป็นแบบ บังคับแบบเบาๆมั้ง เพราะมันก็ยังมีคนที่แบบบังคับไม่ได้อะเพื่อนๆ เขาก็ไม่ใส่ก็มี อยู่ที่นี่ก็ขึ้นบันไดเลื่อนก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ คนที่ไม่รีบก็ชิดขวา เพื่อที่จะได้เว้นช่องด้านซ้าย ให้สำหรับคนที่รีบๆเขาแซงไปก่อนนะคะ พอเรามาถึงสถานี King Cross เราก็เดินข้ามฝั่งไปที่สถานี Saint Pancras ค่ะเพื่อนๆ เราไปดูสถานีรถไฟที่เป็นรถไฟออกไปทางยุโรปค่ะ มีรถไฟเส้นที่ไปยุโรป เราไปเช็คสถานีรถไฟเซนต์แพนเครียสนี่เพราะว่าเราไปเช็คสถาปัตยกรรมนะเพื่อนๆ ที่สร้างเมื่อ เกือบสองร้อยปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ดูหลังคงหลังคาเหล็ก แล้วก็อิฐที่เขาก่อก็เป็นแบบสไตล์วิกตอเรียค่ะเพื่อนๆ
So Melanie sent me one suit, which I can send to you, but she's got she's got two of them in the room. So Melanie sent me one suit, which I can send to you, but she's got she's got two of them in the room.
ตอนนี้โอเดินออกมาข้างนอกอะค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู สถาปัตยกรรมของตึกสถานีรถไฟเซนต์แพนเครียสเนาะสวยมาก
ออกมาข้างนอกแล้วค่ะถอดหน้ากากได้ <laughs> สวยไหมคะเพื่อน สวยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้โอกับฮิวกำลังจะไปหาที่ที่ดื่มกาแฟ เจอแล้วที่นี่นะคะ Origin Coffee เดี๋ยวเราไปดูเบเกอรี่กัน ว้าว คาปูชิโน่มีลาเต้อาร์ตด้วย Enjoy หิว ฝั่งนี้นะคะ Saint Pancras Station ฝั่งตรงกันข้ามเลยก็จะเป็น King Cross ที่โอจะนั่งรถไฟกลับทางภาคเหนือของอังกฤษของโอนะคะ สถานีรถไฟที่นี่สะดวกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ออกจากสถานีรถไฟมาปุ๊บก็จะเป็นรถไฟใต้ดินเลย แล้วก็ถ้าจะไปยุโรปฝั่งตรงข้ามก็เป็นรถไฟ International ไปยุโรป นี่คือตารางเวลามาเช็คว่ารถไฟเราจะเข้าแพลตฟอร์มไหน นี่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคนยืนกันสลอนเลย รอเช็ค <laughs> เพราะยังไม่รู้ว่ารถไฟจะจอดชานชาลาไหน สถานีรถไฟบ้านเขามีความแบบว่า เหมือนสนามบินอะ แพลตฟอร์มหมายเลขหก ประตูรถไฟจะปิดก่อนเวลาเดินทางสองนาทีดังนั้น ต้องรีบขึ้นไปนั่ง โชคดีที่มีหมายเลขนะคะ นั่งตามหมายเลข เมื่อกี้นี้ใส่หน้ากากแบบเป็นผ้าธรรมดานะ
Hello, and welcome on board this L N E R Azuma to
เชือกตรง นี้มันเป็น เชือกเส้นเล็ก
Edinburgh Waverley.
ๆ เจ็บหูมากเลยก็เลยพากันเปลี่ยนใส่อันนี้ อันนี้ใส่ตอนเดินทางไปอ่ะ ใส่นานได้หลาย
We will call at
ชั่วโมงไม่มีปัญหาไม่เจ็บ
Durham, Newcastle,
แค่หน้าเป็นรอย
Alnmouth. Change here for trains to Carlisle, Hexham, Sunderland, and
Please mind the gap between the train and the platform. First class accommodation can be found in zone. ลุกลุก ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้จะได้เจอทิกิแล้ว <laughs> คิดถึงทิกิ คิดถึงทิกิไหม
Who's Tiggy?
<laughs> กวน มาก
I haven't thought about her once.
คิดถึงทิกิมาก ทิกิกำลังนอนบนโซฟา เดี๋ยวฮิวจะไปลองเปิดประตู ได้ยินเสียงเปิดประตูรีบมาเลยทิกิ โอ้ยคิดถึงจังเลยทิกิ yes อืม อืม Good girl Tiki Good girl Tiki อืม นี่คือค่าโดยสารของโอกับฮิวเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะเพื่อนๆ ฮิวมีบัตรผู้สูงวัยก็เลยได้ลดนะคะ เราเดินทางใช้เวลานั่งรถไฟ สี่ ชั่วโมง ซึ่ง ดีกว่าขับรถค่ะ ขับรถใน หก ชั่วโมงเหนื่อยแน่นอน อันนี้เรานั่งแล้วเราก็ entertainment ตัวเราเอง โอก็ดาวน์โหลดหนังจาก Netflix ส่วนฮิวก็พกหนังสือขึ้นไปอ่าน โอว่าในการไปลอนดอนของโอ โอว่าสรุปนั่งรถไฟไปนี้ work มากเลย แต่ว่ารอบนี้ทริปนี้ที่โอไปโอว่า back backpack ไปก็เลยช้อปปิ้งได้ไม่เยอะ ครั้งหน้าโอต้องเอากระเป๋าแบบลากไปค่ะเพื่อนๆ จะได้ช้อปปิ้งแบกของกลับมาได้เยอะๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเดินทางไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ยาวนิดนึง ขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนจบนะคะ ยังไงโอก็ฝากกดติดตามช่อง OH Life Vlog ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โอทำคลิปดีๆต่อไปพาเพื่อนๆ ไปผจญภัยที่อังกฤษด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.